คำว่าอย่าคิดมากเนี่ยเวลาเราปลอบใจคนอื่น ใช้ได้ผลเกือบจะทุกครั้งเลยนะโยม แต่เวลาถึงคราวตัวเองบ้างเนี่ย ไม่ค่อยจะได้ผลสักที จริงไหมโยมลองลองพิจารณาเรื่องนี้ร่วมกันนะว่า เวลาคนอื่นมีความทุกข์เรื่องนั้น แต่ว่าเรากำลังแบบสบายๆดูเหมือนจะแข็งแรงแล้วเราก็ปลอบใจเขาได้แบบง่ายมาก แต่เวลาถึงคราวตัวเองที่มีความทุกข์เรื่องเดียวกับเขานั่นแหละ แต่คำว่าอย่าคิดมากเนี่ยทำไมมันใช้ไม่ค่อยได้กับเรา งั้นการที่มีเพื่อนดีไว้เยอะๆเนี่ยดีไหมโยม ดีนะ เวลามีเพื่อน แล้วค่าเฉลี่ยของการมีเพื่อนไว้หลายๆคน เราเรามีความทุกข์กันแบบหลายๆอย่าง เรามีความทุกข์ในรูปแบบที่หลายๆอย่างต่างๆกันไป ในช่วงที่เราแข็งแรงเขาเจอปัญหานั้นและถ้าเราปลอบใจด้วยคำว่าอย่าคิดมากและหาวิธีจนกระทั่งเขาไม่คิดมากและจิตเขานิ่งดีสงบดีมีสมาธิกลับมาตั้งอยู่ฐานเดิมแข็งแรงแล้ว แล้ววันหนึ่งถ้าเราเจอปัญหาเดียวกับเขาเราอ่อนแอเขาแข็งแรงก็อาจจะมาช่วยเราด้วยคำเดิมๆว่าอย่าคิดมาก และเรา ก็อาจจะได้รับการช่วยเหลือด้วยวิธีที่ดีที่เราเคยช่วยเขาแล้วเราก็กลับมาแข็งแรงในวันหนึ่งได้ มันจะดีกว่าไหมโยมเราทุกคนต่างก็ไม่ได้เก่งกว่ากันสักเท่าไหร่นะโยมเนาะ ก็ช่วยๆกันไปแบบนี้แหละ คำปลอบใจว่าอย่าคิดมาก เวลาเราปลอบใจคนอื่นเนี่ยได้ผลบ่อยแต่เวลาพอถึงตัวเองขึ้นมา มักไม่ค่อยได้ผลล้มเหลวทุกที อ้าวงั้นก็ช่วยช่วยเหลือกันไปนะโยมนะงั้นวันนี้ถ้าตัดญาติขาดมิตรกับเพื่อนที่ดีไว้ โอกาสที่จะไม่ได้ช่วยเหลือกัน มันก็มีเยอะ หรือเราคิดว่าเราจะไม่ล้ม มันก็มีโอกาสล้มด้วยกันทุกคนนะโยม ก็จึงขอเป็นข้อคิดเตือนใจสักเล็กๆน้อยๆนะขอเจริญพร